สวัสดีจ้า เราอยู่ร้านขนมหวานจ้ะ ราคา กล่องละยี่สิบห้าบาท เม็ดขนุนร้อย ใหญ่หนึ่งร้อยเล็กห้าสิบนะคะ ร้านนี้ขายขนมทำเองนะคะ ทำทุกวันสดใหม่ทุกวันค่ะ มีขนมวุ้น ขนมมัน มะม่วงกวน สาคู แล้วก็สังขยา ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แล้วก็ มีขนม อ่ากล่องละสี่สิบใช่ไหมคะ
ถาดละสี่สิบ
ค่ะ
เขาเรียกเป็นถาด
อร่อยหม้อแกงจ้ะหม้อแกงกล่องละสี่สิบ ชิ้นละสี่สิบ ว้าว น่าทานมาก ทำเองเลยนะคะ มาอุดหนุนได้นะคะ อยู่ปากซอยคลองสาม ก่อนเข้าไปในโรงงานพี่ญาคนรุมนะคะ ถนนนะคะ
ถนนเลียบคลองสาม
คะ
ถนนเลียบคลองสาม
ถนนเลียบคลองสามค่ะ คุณป้าบอกนะคะ ว้าว สวยมากเลย น่าทานมากเลย นะคะ มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ค่ะ
อืมมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย ขนมวุ้นก็น่าทานใส่ใบเตยแท้เลยนะคะ เราซื้อวันนี้เราซื้อขนมหม้อแกงคุณป้าสี่สิบบาท เป็นขนมที่แบบ อร่อยอร่อยนะคะ
ขนมโบราณ
ขนมโบราณ ท็อปหน้าด้วยหอมเจียวเยอะมากๆเลยค่ะ ว้าวนะคะ อันนี้กล่องของที่เราซื้อคุณป้านะคะ สี่สิบบาทนะคะ ทำสดใหม่นะคะ ราคาไม่แพง ป้าก็ อันนี้มีคนสั่งแล้วใช่ไหมคะคุณป้าใส่ถุงเนี่ย
น้องไม่มีค่ะ
อ๋อใส่
ใส่ไว้ค่ะเพราะว่าขนมฝุ่นฝุ่นมันเยอะ
ใส่ไว้ อ๋อถนนฝุ่นมันเยอะ คุณป้าก็ใส่ถุงไว้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นหม้อแกงถั่วใช่ไหมป้า
ใช่ค่ะถั่วไข่ถั่วไข่ปนกัน
เออหม้อ ถั่วไข่ปนกัน
มันต้องใส่ไข่ถึงจะอร่อยไม่ใส่ไข่มันจะไม่หอม
ค่ะใส่ไข่ ค่ะ วันหนึ่งทำกี่อันจ๊ะคุณป้า
วันหนึ่งก็สี่สิบชิ้น
สี่สิบชิ้น ชิ้นละสี่สิบบาท นะคะ ขายหมดทุกวันนะคะคุณป้า
ค่ะ
หมดทุกวัน ส่วนมากก็รถจอดซื้อเนาะ
ใช่
เพราะว่าติดถนนนะคะ
ส่วน ส่วนมากขาประจำแหละผ่านไปผ่านมา
ค่ะ ขาประจำผ่านไปผ่านมาเพราะว่า
ป้าขายตรงเนี้ยสามสิบห้าปีแล้ว
อ๋อ ป้าขายมาสามสิบห้าปีแล้วนะคะ ร้านนมหวานนะคะ อ่า มาอุดหนุนคุณป้าด้วยนะคะ นะคะ เป็นร้านใหญ่นะคะ ก็ เดี๋ยวถ่ายภาพให้ดูนะคะ ติดถนน <laughs> เลียบคลองสามนะคะ ถนนเลียบคลองสาม ก่อนที่จะเข้าไปในโรงงานพี่ญาคนรุมนะคะ เอ่อ คุณป้าขายมาสามสิบปีนะคะ ดูร้านคุณป้าใหม่อีกรอบนึง ขนมทุกอย่างคุณป้าทำเองนะคะ
ใช่
มีคนรับไปขายต่อไหมคะคุณป้า
มีค่ะ มีเยอะอยู่
อืมเยอะอยู่นะคะ
เขาก็ไปบวกราคาเอาเอง
เขาไปบวกราคา คุณป้าก็ส่งสี่สิบใช่ไหม
ใช่
อืม บวกราคาเอา ถ้าเขามารับเขาก็โทรล่วงหน้าก่อน
ใช่
คุณป้ามีเบอร์บอกไหม
มีค่ะ
อ่า บอก คุณป้าบอกเบอร์หน่อยค่ะ
ศูนย์แปดหก เจ็ดแปดหนึ่ง หกเก้าเจ็ดศูนย์
ค่ะ นี่ค่ะ เบอร์คุณป้าที่บอกนะคะ ใครสนใจไปรับขายก็มารับได้นะคะ ถ้าใครอยู่ในคลองสามนะคะ พฤกษาคลองสามนะคะ จากรับไปขายตลาดก็ได้นะคะ คลองสามนี่ก็คนชุมชนที่ใหญ่มากนะคะ ถ้าเผื่อใครดูอยู่นะคะ อยากรับของคุณป้าไปขายก็รับไปได้นะคะ คุณป้าบอกเบอร์โทรแล้วนะคะ น่าทานมากเลย ขนมวุ้นก็แพ็กเกจสวยนะคะ ยี่สิบห้าบาทค่ะ ขนมวุ้นนะคะ คุณป้าทำอยู่
ตอนแรกว่านึกว่าบอลจะมา
ยี่สิบห้าบาทนะคะ
นี่ไงเนี่ยเขาสั่งขนมปังไว้เนี่ย
คะ
เนี่ยเขาสั่งขนมปังไว้เดี๋ยวเขา
อ๋อ ค่ะ มีคนก็สั่งขนมทำไว้นะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ รับไปขายได้นะคะ อยู่ถนนเลียบคลองสามนะคะ อยู่ตรงข้ามกับ อ่า พฤกษานะคะ ใกล้กับพฤกษาคลองสาม อยู่คนละฝั่งกันนะคะ อันนี้ก็คือถนนเส้นที่จะเข้าไปในตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ ถ้าเข้ามานะคะ ก็จะมาเจอคุณป้าได้นะคะ ที่เขาผ่านเข้าไปในโรงงานพี่ญานะคะ ปากซอยนะคะ ปากซอยถนนเข้าโรงงานนะคะ อ่า ด้านหน้านี่ยี่สิบห้าหมดใช่ไหมคุณป้า สาคูยี่สิบห้า โอ้ค่ะ
ยี่ห้าสามสิบเก้าสิบ
ค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ
อย่างอย่างอันเนี้ยเขามาฝากขาย
อ๋อ มะม่วงเข้ามาฝากขาย ค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เนี่ยลูกค้าเดินเข้ามาแล้ว ขายดีค่ะ
แล้วค่อยไป
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายนะคะ